แดดขึ้นบนฟ้า ไฮคิวเกตเรามาอยู่ในเมืองนี่หว่า อย่างนี้ต้องนี่ไง ตียัดต่อยหน้า เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ7โหลท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยสำหรับคลิปที่แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รับ ID ไก่ตันผลโมจิถาวรไปใช้แบบฟรีๆเลยอะครับและผมก็ขอบอกเลยนะว่าในคลิปนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเมนแรกกันด้วยนะครับที่ได้รับ ID ไก่ตันผลเสือกันไปใช้แบบฟรีๆใครที่อยากจะได้ ID ไก่ตันไปได้แบบฟรีๆนะครับเพียงแค่ท่านผู้ชมมาเป็นเมนแรกของผมเท่านั้นเองไม่ต้องไปสุ่มไม่ต้องไปอะไรมาเป็นเมนแรกของช่องผมนี่รับ ID ไก่ตันไปเลยผมลงคลิปเกือบทุกวันน่ะ10 วันน่ะมันต้องได้สักครั้งแหละถ้าทุกคนสนใจผมนะครับเพียงแค่กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแล้วเลือกกระดิ่งไปทั้งหมดแค่นี้ ID ไก่ตันก็จะพุ่งเข้าไปสู่ ID คุณแล้วมาเป็นเมนแรกให้ทันนะครับทุกคนครับและในคลิปหน้านะครับก็จะมี ID ไก่ตันแจกอีกนั่นเองนะครับทุกคนเรียกผมว่าราชาไก่ตันได้เลยครับทุกคนครับเอาเป็นว่านะครับคลิปวันนี้จะสนุกแค่ไหนไปรับชมคลิปกันได้เลยครับทุกคนฝากกดไลค์ให้กันก่อนนะครับไปรับชมคลิปกันได้เลยครับสวัสดีครับ ข้าคือฮิริโตะคุง Starburst Stream ย่าเป็นไง Starburst Stream ผม <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในเกม Roblox Blox Fruits นะครับท่านผู้ชมครับก็
อ๋อใครทำ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เปิดคลิปก่อนเยอะ โอ้โห
โอเคพี่โอเคโอเคโอเค
ไม่ไหวแล้วแค่เปิดคลิปก็ไม่ไหวกันแล้วเหรออยากจะฟันกันแล้วเหรอแล้วก็มาเลยสิยง
ไปแล้วไปแล้ว
ก็เปิดคลิปก็ไม่ไหวกันแล้วเหรอน้องก็เปิดคลิปก็ไม่ไหวกันแล้วเราอยากจะเล่นกันขนาดนั้นเลยเออต่อยไงนี่ไงเอาใช่ไหมดื้อดื้อ เอ้ยหมดปีศาจตื่นหมดปีศาจตื่นว้า ไอ้บอยเมื่อกี้โกงอะผลฟ้าตื่นแล้วอะของพี่ยังไม่ตื่นเลย นี่ไง
อย่าขี้โกงเหรอพี่บอยขี้โกงเหรอพี่บอยขี้โกง
นี่ไง ตื่นแล้วก็ตื่นมาดิสเต็ปพี่มันเหนือนี่ต่อย
โอ้ตายโอ้ขอโทษครับพี่
หาที่ตีกันดีๆไหมการเป็นไททันนะพี่เป็นมาก่อนนะน้องไททันน่ะเองจะเป็นไททัน60
ไปพี่ไป
เมตรก็เถอะแต่พี่เป็นเอเลนเยเกอร์ไง เอเลนเยเกอร์ที่สามารถใช้ Starburst Stream ได้น้อง
ไปพี่ไป
อย่าไปหาเรือขึ้นกันดีกว่าไปหาเรือขึ้นกันดีกว่าไปนี่พี่ตัวขึ้นไปให้ดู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 เว็บเฮ้ย
ต้องจับ
มีอีกพลังหนึ่งแล้วเว้ยทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันใช้ในโงกุลน่ะ อะไรนะ
พลังขึ้นเต่า
ไม่ใช่ที่มันฟ้าไปไหนมาไหนได้ที่โงกุลมันใช้อ่ะ
วิ่งเหรอ
อ๋อเขาเรียกว่าเคลื่อนย้ายพริบตาพี่
ว้าวเหรออะไรวะ
โอ้เคลื่อนย้ายในพริบตาเฮ้ยครบเลยว่ะมาทุกเรื่องเลยอ่ะ
ทำไมวัดไม่ได้แล้วอ่ะ
ตัวละครที่มีพลังของไททันและก็ Starburst Stream แถมยังมีฮาคิและก็ยังจะมีพลังของโงกุลอีกเหรอเนี่ย
ไปไหนนะ พี่
แข็งแกร่งจริงแข็งแกร่งแข็งแกร่งแข็งแกร่งเกินโคตรแข็งแกร่ง
เห็นไหมพี่ข้างล่างเลย
ไหนวะ
ไหนวะ
อ๋อเฮ้ยไอ้
อ๋อลงไปเอาดิ
หายแล้วรู้สึกไม่ดียังไงไม่รู้แฮะ
ต้องพี่จะมีฉากคุณได้ต้องดูเว้ยเห็นกำแพงได้ปะ
The sun
อย่าบอกนะว่า อิสเท
ไอ้ชัน
น่าบ้าจริง
อะไรครับพี่
นี่เราอยู่ในเกมอะไรกันแน่เนี่ยสับสนไปหมดแล้วกูเข้าถูกเกมเปล่าวะ
โดดได้ด้วย
กำแพงนี่มันกำแพงวอลมาเรีย
เฮ้ยมันข้ามกูแพง
เฮ้ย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 บอยโอ้
มาแล้วว่ะ
What the fuck? What the fuck was that?
ไอ้ท่านกระเด็น
ตาตาแม่อือแกเอตเกโอไอ้เหี้ยเพลงโปเกมอนนี่หว่า
ไอ้กอนทำไมตัวมันหมุนอ่ะไอ้กอน
เฮ้ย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 รอกับตันด้วยเหรอ
เฮ้ยคนตกน้ำ
เฮ้ยมึงจะเหลียวทำไมไอ้กอน ไอ้กอน ไอ้กอนไอ้เหี้ย
หางเสือพังครับพี่หางเสือพัง หางเสือพังพี่หางเสือพัง
ว่าสตาร์เบิร์ดสตรีมก็กูจะตายกูจะตาย เฮ้ยกูจะตาย
อ้าว
ทำไม
กูจะตายกูจะตาย
นะ
จะตายจริงจะตายจริง
โอ้โอ้ กูจะตายกูจะตายกูตายเลย
ใครฆ่าพี่กูใครฆ่าพี่กู
โอ้โหแล้วกูก็เกิดอย่างไกลเร็ว พื้นที่จำกัดเอ้ยเรือหมุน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 
พี่ลงไม่ได้พี่ลงไม่ได้
วิธีการเปิดพลังแบบโปรตีเวิร์กไง
พี่เนมจะตายพี่เนมจะตาย
โอ้โห
กูไปแล้วจ้าไปแล้วกูไปแล้วก่อนไปด้วยกันก่อน
ไอ้เจ้าเลวมากเลย
ทิ้งแม่งไว้นั่นแหละก่อนทิ้งแม่งไว้ไหม ใครก็ได้เป่าปีให้มันตายดิเป่าปีผีเสื้อสมุทรผีเสื้อสมุทร
มือ
ผีเสื้อสมุทรมาผีเสื้อสมุทรมา โคตรใช่ผีเสื้อสมุทร เฮ้ยนี่มันเกาะโฮเค้กนะน้อง <laughs> ในที่สุด เหล่านักรบทั้ง3คนก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับข้าแล้วสินะ
ไอ้
จงแสดงความพลังของเจ้าออกมาให้ข้าดูนะบัดนี้ นี่ข้าโชว์ก่อนเลยโอ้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 
เย้
ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็มาลุยกันเลยสิวะเนี่ยอุ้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 ย โอ้ แข็งแกร่ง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 โอ้โหตาจะบอดมองไม่เห็นมายืนรอกลางเมืองใครจะเป็นผู้เผชิญหน้าข้าก่อน
มันจ้าซะเหลือเกินอ่ะ
ต้องแกจะเป็นผู้ท้าชิงรายแรกสินะได้เลยหาคิดสังเกตอย่าจริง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 โอ้ อย่างนี้ต้อง โอ้โห
ไม่ได้ได้น้อง
มาดีมาดีมันไม่มีพวกกันอยู่แล้วเว้ยนี่มันเดธแมทเว้ย
เดธแมทหรอ
โอ้ ยเหี้ยกูโดนดูด โอ้โหตาจะบอดมองไม่เห็น โอ้โหกระเด็นกระดอนออก
โอ้ไกล
อุ้ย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 บอยโคตรเหมือนไททันเลยอะไอ้บอยโคตรเหมือนไททันเลยตอนอยู่ในเมืองอะมันไล่หวดมาดูดิมาดูดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยจัดคอนเสิร์ต นี่ไง เฮ้ยมาสิวะ โอ้โหการ์ดจอกู
ได้พี่ได้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยกู
ผมขอจัดพี่บอยเองเลยแล้วกัน
อ่า
โอ้ โหกระเด็นกระเด็นกระเด็นโอ้โห โอ้โหโอ้โหเขาใกล้ไม่ได้เขาใกล้ไม่ได้เขาใกล้ไม่ได้จริงเขาใกล้ไม่ได้จริง
เฮ้ยกอนมันทำอะไรอ่ะ
ไอ้กอมันแข็งแกร่งอย่างนั้นเหรอมา หลังจากนี้คุณจะไม่สามารถเกิดใหม่ได้อีกแล้วนะครับใครที่ตายคือต้องออกเลยนะครับแล้วดูกันที่ว่าใครคือผู้แข็งแกร่งที่สุดรอเลยครับเขาบวกกันก่อน เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้กอมันห้าวไอ้กอมันห้าวไอ้กอมันห้าวเมื่อกี้ต้องเจอพี่ก่อน อุ้ยอูกูโดนผลความมืดผลักออกมา นี่ไงเรียบร้อยแตกสลายโอ้ยโดนดูดโดนดูดเนื้อ ก่อนมานี่ก่อน
เออ
<laughs> ฮึบพลังฟิว เรียบร้อยไอ้ก่อนเตี้ยงไอ้ก่อนเดี้ยง
ยัง
ยังไม่ตายอีกเหรอวะ ก็ยังไม่ตายอีกเหรอวะ
โอเคระดับนี้แล้ว
ใครเนี่ย ท่านต้อง ไปก่อนแล้วขึ้นที่สูง ชึบ ชึบ เรียบร้อยต้อง
โอ้
อุ้ยอีกแล้วต้องเรียบร้อย เงื้อ ฮึด อู้ต่อยลูกโอ้ยต้องตายไอ้ต้องแตก แล้วพี่จะต่อให้โดยการที่นี่พี่จะเอาร่างเล็กสู้กับเองมึงพร้อมหรือยังวะไอ้น้อง
มาเลยครับพี่ พร้อมเสมอเลยพี่
งั้นเองก็พร้อมตายได้เลยน้องเฮ้ยตาบอสตีม ย่าย่า ก็อยู่ไหนวะ สามารถสตีม โอ้ยมันตึงมันตึงจัด นี่ไงเอาปะล่ะ
เอาเท่
ฮืด นี่ไง
อุ้ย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 
ว้า แดกขึ้นบนฟ้า ไฮคิวเกตเรามาอยู่ในเมืองนี่หว่า อย่างนี้ต้องนี่ไง ตีงัดต่อยหน้า ความตึงจังวะ ฮืดย่าดีวิ่งมาโดน skill พี่
ตรงนี้
โอ้
เฮ้ยมันมี skill คนอื่นด้วยอ่ะ
เฮ้ยอยู่คนอื่นอยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้พี่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นไอ้ก่อนมั่วมั่วมั่ว
มี skill ต้องเนี่ย
หมดออกมาแล้วเว้ยหมดออกมาแล้วหมดออกมาแล้วเว้ยก่อนจะเถียงจะเถียงหมดออกมาแล้ว
skill ต้อง skill ใครอ่ะเมื่อกี้
<laughs> ก็แงก็แง
skill ใครเข้ามา
เฮ้ยผมชนะเว้ย ใครที่เชียร์ผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนะครับผม
เฮ้ยไม่มี skill ใครอ่ะพี่มี skill ใครมันมี skill ใคร
ไอ้ตอนเมื่อกี้เราอยู่กันสองคนอะ
ไม่ มันไม่ใช่มันมี skill ใครเข้ามาเมื่อกี้
ผู้ชมที่ดีใช่ไหม
ไม่ไหนไหนพี่เนมไหนพี่นี่พี่เนมขอดู
ไม่กูชนะแล้วชนะแล้ว
skill พี่นี้
ยังไม่ได้กด
ไม่
ชนะแล้วชนะแล้วโอเค
ที
พี่ skill พี่
ครับสำหรับวันนี้นะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน
ไม่พี่
ไป
นะครับในคลิปหน้าอยากให้
คนเกมไปคนเกม
ไม่พี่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 
ผมแต่งตัวเป็นอะไรอีกก็คอมเมนต์เข้ามานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่